แบบแปลนบ้านมันดูตรงไหนพี่แบบแปลนบ้านนะ วิธีดู template บ้านใช่ไหมกดหน้าสร้างนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะเขียนว่า template บ้านใช่ไหมเราก็กดจิ้มเข้าไปเลยครับ จากนั้นมันก็จะมี template บ้านในสไตล์ต่างๆ ตามเลเวลบ้านของเรานะครับ ตอนนี้ผมเลเวล4บ้านผมเลเวล4ใช่ไหมนี่ ผมก็จะสร้างแบบ template บ้านเลเวล4มันก็จะมีประมาณนี้ครับ วิธีก็คือมันจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบที่ไม่ต้องเอาของตกแต่งใดๆนะครับ กับแบบที่ 2 ก็คือเอาของตกแต่งที่เขามีตกแต่งให้เลย อย่างเช่นอย่างนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูก่อน อันนี้ก็คือเป็นของที่เป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับ เราก็สามารถดูได้ สมมุติผมแบบเอ้ยผมชอบว่ะบ้านนี้ใช่ไหมเราก็กดออก จากนั้นใช่ไหมพอเราแบบเอ้ยผมอยากได้บ้านเมื่อกี้ว่ะ เราก็เอาแบบเดี๋ยวมาตกแต่งเองเดี๋ยวเราไปซื้อแบบบางทีพวกเตียงหรืออะไรเราไม่ถูกใจอย่างเงี้ยเราก็ติ๊กว่าเป็นไม่ตกแต่งเดี๋ยวเราไปตกแต่งเอาเอง มันก็จะบอกว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ จากนั้นก็ให้การ craft โดยเร็วใช่ไหมมันก็จะบอกนะครับว่าใช้วัสดุอะไร อันนี้ใช้วัสดุแผ่นไม้ 32 ชิ้น เราก็ไปทำการ craft อันนี้มา 32 ชิ้น ซีเมนต์ไปซื้อมา พอครบแล้วก็กดยืนยัน มันก็จะทำการ craft ให้โดยเร็ว พอเสร็จแล้วเราก็กดรับแบบด่วน แล้วก็มันจะมีให้กดยืนยันในการสร้างปุ๊บ พอเรากดปั๊บมันก็จะกลายมาเป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้คือบ้านผมใช้ template นี้นะครับ ผมใช้อันนี้ในการสร้าง แล้วผมก็มาต่อเติมเอาให้มันเป็นแบบนี้
ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือว่าสามารถแสดงความคิดเห็นให้กันได้นะครับ รวมไปถึงถ้าอยากดูการ live stream ของผมสามารถกดติดตามให้ผมได้นะฮะ แล้วไปเจอกันใน live stream ครับผม มันจะมีการแจ้งเตือนเวลาผม live stream ฮะ แล้วไปเจอกันนะทุกคน เจอกันครับ